เรื่องของการแชร์ลูกโซ่เนี่ยต่อให้ทำบุญมากน้อยแค่ไหนต่อให้เรามีดวงจิตแข็งแค่ไหนแต่ถ้าเราไม่มีความรู้แล้วก็รู้ไม่เท่าทันแชร์ลูกโซ่เนี่ย ยังไงก็โดนหลอกแน่นอนนะครับเพราะว่าแชร์ลูกโซ่เนี่ยเป็นอีกหนึ่งเรื่องที่เป็นปัญหาคาราคาซังนะฮะฟังดูแล้วเป็นปัญหาที่ ไม่ใช่ปัญหาคนไทยนะคาราคาซังเป็นปัญหาแบบญี่ปุ่นผมล้อเล่นไปไกลอีกแล้วกลับมาดีกว่าฮะเข้าเรื่องเป็นปัญหาที่คาราคาซังครับที่เกิดขึ้นในประเทศไทยกันตลอดเวลาเลยทีเดียวนะครับนั่นก็คือแชร์ลูกโซ่เพราะว่าคนโดนหลอกในทุกๆวันนี้ตั้งแต่ในอดีตจนถึงปัจจุบันเนี่ยมียอดความมูลค่าความเสียหายเนี่ยหลักเป็นหมื่นล้านแสนล้านกันเลยทีเดียวเพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยมันไม่ใช่เรื่องเล่นๆครับมันเป็นเรื่องใหญ่ที่เราต้องมาพูดคุยแล้วก็ทำความเข้าใจกันมากยิ่งขึ้นตลอดหลายสัปดาห์ที่ผ่านมาเนี่ยเราพูดถึงเรื่องแชร์ลูกโซ่กันไปเยอะแยะมากเลยทีเดียวไปเตือนภัยกันก็เยอะวันนี้เราขออนุญาตคุณผู้ชมครับไปย้อนดีกว่าครับไปดูแชร์ลูกโซ่ 5 คดีที่เคยอยู่ในอดีตนะครับแล้วก็ต้องบอกว่าเป็นคดีแชร์ลูกโซ่ที่ร้อนแรงนะฮะเรื่องของผู้ที่เข้ามาร้องเรียนนะฮะกับกรมสอบสวนคดีพิเศษแล้วก็สำนักงานตำรวจแห่งชาติด้วยคดีแรกครับนั่นคือแชร์แม่ชะม้อยแม่ฟังดูแล้วดูเป็นแบบแชร์ไทยๆแต่จริงๆแล้วต้องบอกว่าแชร์นี้ครับที่จะพูดถึงไม่ได้เลยทีเดียวเพราะว่าวงแชร์นี้เนี่ยสามารถหลอกเงินลงทุนไปได้ถึง 4,043 ล้านบาท ไม่ใช่ 4,000 บาทนะฮะ 4,000 กว่าล้านบาทคุณมันเยอะมากแล้วก็มีผู้เสียหายมากถึง 13,248 คนอันนี้ต้องบอกว่าเป็นตัวเลขยอดจากเมื่อหลายปีที่ผ่านมานะครับคุณผู้ชมและต้องบอกว่าแรงจูงใจที่ทำให้คนเข้ามาลงทุนเป็นจำนวนมากนั่นคือการชักชวนให้ลงทุนในรูปแบบของรถบรรทุกน้ำมันครับคันละต้องบอกว่าเป็นคันละ 165,000 บาทให้ผลตอบแทนนะครับเดือนละ 1,200 บาทรูปแบบวิธีการคือจะทำให้ได้รับผลตอบแทน 6.5% ต่อเดือนหรือว่า 7.8% ต่อปียังไงก็คือเหมือนประมาณว่าสร้างโปรไฟล์ขึ้นมาเป็นแม่ชะม้อยครับที่บอกว่าตนเองเนี่ยเป็นผู้ดำเนินกิจการค้าน้ำมันทั้งใน แล้วก็นอกประเทศแล้วก็บอกว่ามีเรือเดินเรือนะฮะไปต่างประเทศด้วยส่งออกน้ำมันทั้งในแล้วก็นอกต่างประเทศครับจึงทำให้ชักชวนประชาชนเนี่ยเข้ามาร่วมลงธุรกิจโดยการเหมือนกันนี่แหละมาออมเงินแล้วก็รอรับผลตอบแทนบอกว่าโอ้โหได้รับผลตอบแทนเนี่ยลงทุนไปแล้ว 10,000 กลายเป็น 15,000 20,000 กลายเป็น 25,000 หรือกลายเป็น 30,000 มันเยอะมากคุณพอคนประชาชนหลงเชื่อก็เอายังไงล่ะทีนี้เอาเงินไปลงทุนครับปรากฏว่าสูญหายไป 4,000 กว่าล้านบาทก็อย่างที่บอกกันนะฮะว่ามันทำให้ มูลค่าความเสียหายที่เกิดขึ้นในแต่ละปีเนี่ยมันเยอะแยะมากเลยทีเดียวนะฮะอย่างแชร์ยูฟันครับแชร์ตัวนี้ก็ดังไม่แพ้กันเลยทีเดียวนะฮะเป็นแชร์ลูกโซ่ในรูปแบบที่เป็นการชักชวนให้นำเงินมาลงทุนเป็นเครือข่ายมีทั้งการขายแบบหน่วยการลงทุนแบบยูโทเคนคุ้นไหมฮะผมไม่คุ้นนะฮะแต่คนที่เคยลงทุนไปกับยูฟันเนี่ยน่าจะคุ้นกันอยู่นะครับเป็นหน่วยลงทุนแบบอิเล็กทรอนิกส์ที่ไม่ได้รับรองในเรื่องของตามกฎหมายแล้วก็บริษัทอ้างว่าเป็นสกุลเงินที่มีมูลค่ามากขึ้นเพิ่มขึ้นเรื่อยๆอ้าว บริษัทบอกว่าเพิ่มขึ้นน่ะลงทุนวันนี้วันข้างหน้าเนี่ยมีโอกาสเติบโตมากยิ่งขึ้นเราจะไม่ลงทุนหน่อยเหรอเราก็ลงทุนไปแล้วทีนี้เกิดอะไรขึ้นครับพอลงทุนไปแล้วผลตอบแทนมันสูงมากมูลค่าสูงมากกลายเป็นมีผู้เสียหายนะครับที่รวมตัวกันมากถึง 2,400 กว่าคนมูลค่าความเสียหาย352 ล้านบาทถึงแม้ว่า มูลค่าความเสียหายเนี่ยจะไม่เท่ากับการลงทุนจากแชร์ที่เรียกว่าแม่ชะม้อยนะฮะแต่ว่าต้องบอกว่ามีวิธีการลงทุนที่มีรูปแบบที่แตกต่างกันไปคุณผู้ชมเห็นแล้วไหมฮะว่าโอ้โห กลโกงของแชร์ต่างๆเนี่ยมันก็จะมีกลวิธีกลเม็ดต่างๆที่มีความคล้ายๆกันแต่แตกต่างกันไปแชร์แรกคืออะไรครับ คือการลงทุนรูปแบบของเรือเดินน้ำมันรถโดยสารน้ำมันทั้งในและนอกประเทศเอาเงินลงทุนเหมือนกันแล้วก็ได้เงินตอบแทนมามากกว่าเดิมไอ้นี่คืออะไรครับลงทุนไปกับเหรียญอะไรนะเหรียญอะไรนะเมื่อกี้นี้ที่บอกกันไป U Token พอบอกว่าเป็นเงินอิเล็กทรอนิกส์ลงทุนไปเหมือนกันเลยได้ผลตอบแทนมาบอกว่าจะมีส่วนแบ่งมาให้ 7-12% ปรากฏว่าตอนแรกมันก็ได้ดีอยู่หรอกแต่พอตอนหลังมันก็ไม่ได้แล้วไงถ้าไม่ได้คือทำไงก็ต้องไปชวนคนอื่นต่อไปชวนคนอื่นมาลงทุนกันต่อคนอื่นก็กลายเป็นว่าโดนหลอกมาเหมือนกันครับแล้วก็มีความเสียหายเกิดขึ้นคือมันเป็นทอดๆเป็นวงกว้างเลยทีเดียวทุกวินาทีนะครับที่มีผู้โดนหลอกกันอยู่เป็นประจำเลยทีเดียวนะฮะอีก3แชร์ครับที่เป็นย้อนรอยนะครับ5แชร์ในอดีตที่เรียกได้ว่าน่าจะเป็นข่าวใหญ่โตกันมากที่สุดนะฮะแชร์แม่มณีนะครับหรือที่เริ่มต้นจากแม่มณีที่เป็นแม่ค้าออนไลน์ที่มีการเปิดวงแชร์นะครับให้คนมาออมเงินแล้วก็มีการลงทุนผ่านโซเชียลมีเดียนี่แหละโดยมีการอ้างนะฮะว่าให้ผลตอบแทนเฉลี่ยสูงถึง 93% นะครับในระยะสั้นเช่นยังไงครับเช่นให้ลงทุนวงละ 1,000 บาทก็จะได้ผลตอบแทนไปถึง930 บาทต่อวงก็คือ 93% นะครับเมื่อครบกำหนด 1 เดือนนับวันที่ลงทุนหรือวันที่ฝากเงินมายังบัญชีผู้ที่มีการแจ้งจำนงเอาไว้นะฮะว่าจะลงทุนในเรื่องของแชร์นะครับเขาบอกว่าจะได้รับผลตอบแทนเงินกลับไปเป็นวงละ 1,930 บาทนั่นก็แปลว่าถ้าเกิดคุณฝากเงินในวันนี้ในวง1แชร์ 1,000 บาท คุณได้รับเงินปันผล 930 บาทแล้วก็ฝากไปเรื่อยๆโดยที่ไม่ถอนเงินออกมาสิ้นเดือนคุณได้ 1,000 บาทที่คุณฝากเอาไว้ตอนต้นสมมติคุณฝากวันที่ 1 ไปถึงวันที่ 30 วันที่ 1 ที่คุณฝากเอาไว้ 1,000 บาทเนี่ยคุณจะได้กลับคืนไปด้วย 1,000 บาทแล้วก็ยังได้เงินปันผลไปอีกด้วย 930 บาทเอาใครมันจะไม่เอาบ้างอะไรอย่างนี้ทีนี้ครับมันก็มีการอ้างด้วยว่าจะจ่ายผลประโยชน์นะฮะในการตอบแทนมากถึง 1,116 ถึง 3,040% ต่อปีนะฮะซึ่งต้องบอกว่าเป็นไปไม่ได้ในตลาดของเงินลงทุนเลยทีเดียวนะครับช่วงแรกๆนี้ก็มีผู้ที่ได้รับเงินตอบแทนกันเยอะแยะมากมายเห็นไหมวิธีการมันก็เริ่มเปลี่ยนแปลงไปแล้วฮะ มาในแบบออนไลน์ลงเป็นวงเงินนะครับเป็นการฝากเงินปกตินี่แหละเหมือนกับเป็นการออมเงินในแบบของวงเงินแชร์เราก็ได้รับผลตอบแทนโอ้โหคนมันก็อยากได้ก็ลงทุนกันไปทั้งเยอะมูลค่าความเสียหายของแชร์แม่มณีเนี่ยเรียกว่าความเสียหายมากกว่าถึง 1,300 กว่าล้านบาทเลยทีเดียวครับ